รู้ไหมว่าปัญหาของคนที่ย้ายมาอยู่สวิสหรือมาทำงานที่สวิสเนี่ยคือ การหาเพื่อนเป็นคนสวิสซึ่งแขบอกเลยว่ายากมากถึงมากที่สุด นี่เป็นปัญหานะคะ ที่คนใน TikTok เนี่ยมาแชร์กันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นชาวอเมริกัน ไม่ว่าจะเป็นคนเอเชียนะคะแขเห็นเยอะมากว่าย้ายมาอยู่เหงามากเลย ไม่มีเพื่อน นั่นเป็นเพราะคนสวิสเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างระวังตัว แล้วก็ไม่สนิทกับใครง่ายๆ และที่สำคัญคือคนสวิสเนี่ยส่วนมากเขาไม่ค่อยย้ายไปไหนกันค่ะ คือเกิดที่ไหนเรียนที่นั่นทำงานที่นั่น ที่คนสวิสเขาไม่ค่อยย้ายไปไหนนะคะ เป็นเพราะว่าเรื่องภาษาค่ะ เพราะส่วนมากนะคะเขาเกิดที่ไหนเขาก็จะเรียนที่นั่น แล้วแต่ละเมืองของที่สวิสเนี่ยเขาใช้ภาษาไม่เหมือนกัน เช่นฝั่งที่อยู่เจนีวาโลซานเนี่ยเขาจะพูดภาษาฝรั่งเศสกัน เวลาเขาเกิดแล้วก็เติบโตมาเขาก็จะพูดภาษาฝรั่งเศส เวลาเขาทำงานเขาถึงต้องทำแถวนั้นไม่ได้ย้ายไปไหน คนที่อยู่ซูริกพูดเยอรมันเขาก็ใช้ภาษาเยอรมันใช่ไหมคะเขาก็ต้องทำงานแถวนั้นที่เขาใช้ภาษาเยอรมันนะคะ เนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาว่าการที่เราจะไปเป็นเพื่อนคนสวิสเนี่ยมันก็เลยยาก เพราะเขามีเพื่อนเยอะอยู่แล้ว เพราะมันเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็ก เพื่อนที่ทำงาน คือเขาไม่มีเวลามาแบ่งให้กับเพื่อนใหม่จ้า แล้วจะบอกว่าตารางนัดของคนสวิสนะคะ นัดกันเป็นเดือนๆเพื่อนต้องเจอกันต้องใส่ใจกัน เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราจะไปอยู่กั้นกลางระหว่างว่าเออฉันจะนัดกับเธอไปนัดไปนี่คือคิวเต็มแล้วบางทีเขาไม่ว่างบางทีเขาอยากพักผ่อนเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนที่ย้ายมาอยู่สวิสเลยจ้า เอาเป็นว่าแขแนะนำว่าถ้าย้ายมาเรียนที่สวิสนะคะ ให้เราหาเพื่อนใหม่โดยการหาเพื่อน roommate ค่ะ คนสวิสเขาจะทำกันอย่างนี้นะ สมมติเขาย้ายไปอยู่ที่ใหม่แล้วเขาไม่มีเพื่อนเลย เขาจะเลือกที่พักที่เป็น roommate ค่ะ เพื่อที่จะได้เจอเพื่อนใหม่แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ นี่เป็นวิธีที่แขแนะนำเลยนะ แต่การที่เราจะหาเพื่อนเป็นคนสวิสเนี่ยแขบอกเลยว่าเออเราต้องเป็นคนที่ใส่ใจนะ คนสวิสค่อนข้างแบบว่าใส่ใจกันมาก ให้ความสำคัญกันมากอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแขเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อน และแขก็ไม่ชอบมีเพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ย แขก็เลยไม่ใช่ปัญหาของแขนะ แล้วคนไทยก็เยอะแยะนะ จริง ๆ การมีเพื่อนเป็นคนสวิสอะมันก็ดีอย่างหนึ่งแต่สำหรับแขคือมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเงี้ยแต่แขจะบอกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนที่มาทำงาน แล้วก็คนที่มาเรียนอะไรอย่างเงี้ยแขบอกเลยว่า ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ว่าให้หาเพื่อนใหม่ได้นะ ถึงแม้จะยากแต่เราต้องทำได้ค่ะ